โอ้โหเอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขอแป๊บนึงกูจุกโอ้ยโอ้ยกูโอ้ยกูจุกกูจุกกูจุกมาก โอ้โหกูจุกจัดๆเลย ก็วันนี้นะครับกลับมากับ Roblox Blox Fruits คอนเทนต์หลักของเรานะครับ วันนี้มีน้องคนหนึ่งเขามาขอเจอผมนะครับ เขามี ไอ ดี ค่าหัว สามสิบ ล้านนะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยมันจะต่างกันเกินไปมึงจะมาขยี้พี่เหรอ วันนี้ไปรอดูว่าน้องเขาจะเล่นผลปีศาจอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Crazy Boy ด้วยนะครับฮัลโหลลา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 ว้า เอาละครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะครับทุกคนได้มาถึงแล้วนะครับวันนี้ขอเจอเขาที่น้องที่น้องเขาที่ Dark Arena นะครับน้องเขาบอกว่าถ้าไปโลกสามมันจะ lag เกินไปนะครับโอ้โห กูสายหาทางชนะกูจะให้มึง lag เพื่อกูจะชนะ <laughs> เออตอนนี้ก็เลยมาที่ Dark Arena เป็นโลกสองนะครับผมก็ยังพอไม่ค่อย lag โลกหนึ่งมันเบื่อโลกหนึ่งใส่เพลงไม่ได้โลกหนึ่งมันโคลอเซียมอ่ะแต่มันก็มันก็โอเคนะครับแต่โลกนี่โลกนี้มันใส่ตื้อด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 ื้อฟังไงก็ไม่เบื่อผมพูดเลยมาแล้วครับตอนนี้นะครับถึงที่ Dark Arena แล้วนะครับนี่น่าจะน้องเขานะครับเนมบูมนะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าวันนี้ผมเล่นทหารเรือนะครับค่าหัวสิบสามล้านนะครับของผมอ่ะของน้องเขาค่าหัว เก้าจุดเก้า ล้านโอเคไม่ห่างกันมากนะครับมารอดูว่า ผมจะเอาน้องเขาไหวหรือเปล่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาลุยๆยาวๆเหมือนเดิมแล้วนะครับมาตอนนี้ก็รอน้องเขาแป๊บหนึ่งทุกคน มาครับทุกคนนี่มีการเปลี่ยน ไอ ดี กันนิดหน่อยนะครับผมมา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 โอเคครับเมื่อกี้ถึงแล้วไงตอนแรกเราเปลี่ยน ไอ ดี กันนิดหน่อยคราวนี้ก็เอาจริงกันไปให้เต็มคราบไปเลยทีเดียวน้องๆเอ้ยมาผมจะไม่แพ้ด้วยเพื่อนน้องๆวันนี้ นั่นไงครับน้องมันอยู่นั่นไงครับอ่า มามาครับมามาครับมาครับทุกคนมาครับมาครับมาครับ เอาไงเอาไงเอาเลยไหมน้องเอาไงไหมมาทุกคนน้องมันพร้อมแล้วนะครับทุกคนมา อ้าวมาแล้วครับมามามาเอาเลยครับเอาเลยนะเอาเลยนะ เอาเลยนะครับเอาเลยนะครับเอาสิเอาสิครับมาเอาเลยมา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 เดี๋ยวให้ให้นิดนึง <laughs> ให้นิดนึงมาพร้อมยังเอาดนตรีมา ดนตรีมาดนตรีมา ดนตรีมา มามามาดนตรีมาดนตรีมามา ดื้อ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  โอ้โหชิบหายแล้วโอ้ยชิบหายแล้ว เอ้ยเอออู้เออมาสามพันห้าโดนเต็มเต็มเต็มดอกเลยน้องเต็มดอกเลยนะจ๊ะโอ้โหผลมืดนี่มันดีอย่างนี้นี่เองมันสวปได้ตามมันสวปได้ตามรอยนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องดักทางน้องมันดีๆก่อนนะครับทุกคนให้มันผมล่วงแน่มาดิครับมาดิมาโอ้โห คือหลักๆอะคืออย่าโดนความมืดมันนะเว้ยถ้าโดนความมืดมันนี่มึงคือมึงจบอะถ้าโดนความมืดคือท่าแรกอะครับคือท่าแรกของผมมันจะเป็นท่าหากินนะครับอ่านี่เห็นไหมเห็นไหมน้องเขาจะเข้าไปชิดตัวนี่เดี๋ยวเข้าไปชิดตัวเหรอมาดิมาดิเข้าไปชิดตัวเหรอนี่เดี๋ยนี่เดี๋ยวเข้าไปชิดตัวเหรอ นี่เดี๋ยวมามา นี่เดี๋ยวครับเรียบร้อยอย่าให้เข้าไปชิดตัวได้นะครับทุกคนงั้นงั้นหนักหน้าเราเลยอ่ะ อย่าอย่าติดเข้าไปชิดตัวกับอย่าดิดตูดแค่นั้นเองหูชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โห มันอยู่ที่ฝีมือจริงทุกคนเอ้ย โอ้โหแม่งผมว่าผมสู้น้องเขาไม่ได้แน่เลยว่ะ เออ มามามา มามา มามา มาโอ้โหชิบหายทุกคนโอ้โห ยังไม่โดนยังไม่โดนโอเค เลือดน้องเขาเพิ่มเร็วมากเลยทำไมอะทำไมเลือดน้องเขาเพิ่มเร็วมากเลยครับผมไม่เข้าใจจริงๆเจอผู้ยิ่งยิ่งเนี่ยดูดิน้องเขาดักทางผมได้หมดเลยดูดิทุกคนผมเรียบร้อยเนี่ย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 โอ้โห แม่งทุกคนเก่งว่ะเจอแต่คนเก่งว่ะเหนื่อยอ่ะ <laughs> กูเหนื่อยมากเลย ดูดิไม่ได้ด้วยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ยเอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอวะ แม่งเอ้ย หนึ่งศูนย์ไปแล้วครับทุกคนโอ้โหแม่ง ทำไงวะถึงจะสู้มันได้วะ มาแล้วครับเมื่อกี้โดนไปโอ้โหแม่งเต็มดอกเลยอ่ะทุกคนเอ้ยเมื่อกี้เต็มดอกเลยอ่ะแพ้ทางอากาศจริงว่าต้องไปซ้อมฝีมือให้มากกว่านี้นะครับผมเนี่ย ดูดิต้องมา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  เออ มาสองพันหกมาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นทุกคนอย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งน้องเขาจะดูดผมนะครับเนี่ยน้องเขาจะดูดผมนะครับ เออ อืม จะไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยแค่เนี้ยมา ต้องใจเย็นนะครับถ้าน้องดูดผมเขาดูดผมนี่คือจบเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเนี่ยนี่เนี่ยถ้าดูท่าเนี้ยไปผมจบเลยถ้าดูท่าเนี้ยดูดิแค่นี้ก็สี่พันหกแล้วโอ้โห บ้าบอคอระฆังข้างฝามากเลยนี่ มา โอ้แม่งเลย ดูดิโอ้โหสู้ไม่ได้เลยอ่ะสู้ไม่ได้เลยอ่ะบ้าไปแล้วโอ้โห อืม อืม โอ้ เรียบร้อยมาดิมามามามึงมาหนึ่งต่อหนึ่งครับมึงมาเฮ้ย <laughs> หนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้เงียบไปเพราะเอาจริงนะครับเมื่อกี้เอาจริงเว้ยเย็ดแค่มา มา มา อืม โอ้โหเนี่ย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 ผมจะพลาดท่านี้แหละผมจะพลาดท่านี้แหละทุกคน เนี่ยผมจะพลาดท่านี้แหละเอาหูยเย้ยแม่งอุ้ยแม่งไปชิดตัวเลยคราวนี้คราวนี้มันไปชิดตัวผมเลยว่ะ เออเรียบร้อยโอเคหกพันสี่มา มามึงเจอกูหน่อยมา มา มามามึงมาสองต่อหนึ่งมึงมา
ต่อเวลากวงตีนไหม
มาอย่าประมาทมาครับผมเอาจริงเป็นเหมือนกันทุกคนมา แม่งหนักหน่วงเลยว่ะดอกนี้ โอ้แม่งคลิปคือคลิปเนี่ยมีเห็นไหมมันจะมีบางช่วงผมเงียบไปเอาเพราะผมแม่งเชื่อผมแม่งอยากชนะเว้ยผมแพ้มาหลายตาผมผมโหยหาความชนะทุกคน มาครับน้องมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาเร็วมากทุกโอ้โหดูดิแค่มาแค่นี้ดูรู้เลยว่าฝีมือระดับไหนอะ แม่งโคตรเก่งอะ ดูดิครับน้องมันมาแล้วทุกคนน้องมันมาแล้วดูนะ ไหนครับ อ้าว อืมเดี๋ยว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  เอายังอะน้องจะเอายังอะน้องเขาจะเอายังอะเขาจะเอายังอะ เออ เขาจะเอายังครับมา โอ้โหเนี่ยนี่แหละนี่แหละทุกคนนี่แหละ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 โอ้โหเห็นไหมผมพูดแล้วเมื่อกี้ประมาทไม่ได้เลยครับทุกคนถ้าประมาทนี่คือตายห่าเลยนะผมพูดเลยเนี่ย เออ น้องมันก็โดนเราแรงเหมือนกันนะครับพูดถึงแต่ถ้าประมาทน้องเขาแต่ผมตายแน่ดูดิ เออมา ชิบหายแล้วมามามาผมต้องเอาจริงหน่อยว่ะใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น หมัดวายุ สลาตันโอ้โห เกือบสลาตันโคโนฮะได้แล้วทุกคนสลาตันโคโนฮะมา มา หมัดเมออย่างยืดโอ้โห กูไปทั่วเลยท่าเฮียอะไรบ้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยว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  ใจเย็นทุกคนใจเย็น เออมา อืม มามาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 น้องเขาเล่นการอากาศนะครับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับผมในการรับมือนะใครก็ได้มาสอนผมทีเดี๋ยวว่าเล่นการอากาศอย่างเงี้ยจริงด้วยผมว่าผมแบบหนักหนักกับการอากาศนี่แหละที่ผมเจออะ เออ โอ้ชิบหายเอ้ยโอ้นี่ไงนี่ไงทุกคนนี่ไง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 ผมถึงพูดนี่ไงนี่ไงเห็นไหมนิดเดียวคือมึงตายยาฮูแมนนิดเดียวคือมึงตายเลยนะผมพูดเลยน้องคนเนี้ยประมาทไม่ได้คือนิดเดียวแม่งมึงคือสว่างอ่ะเออ นะนะนะใจเย็นใจเย็น อืมคือถ้าผมเงียบผมจะมีสมาธิแต่ทุกคนต้องกดไลค์ให้ผมนะผมทำเพื่อทุกคนนะเว้ยที่ผมพูดมากอ่ะจริงผมแม่งผมชอบพูดด้วยไง เออโอ้นี่ไง นี่ไงโอ้โหเรียบร้อยสองต่อสอง มา โอ้โหเฮ้ยแม่ง กูอยากชนะมากกูอยากชนะมากตอนนี้กูอยากชนะมากผมพูดแล้วกูอยากชนะมาก มาดูนะครับดูนะครับดูความไวของน้องมันครับถ้าผมไม่เปิด PVP อ่ะ ดูนะดูนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยมึงกะเอากูตายเลยนี่มึงกะเอากูตายเลยนี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันจะไปชิดตัวผมมันจะไปชิดตัวผม ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ตอนนี้เราต้องใจเย็นมากไหนมันเอ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันหาย มันหายว่ะเฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วเออมา เออมามึงมาไอ้สัตว์มา มามึงมา มา มึงมากูขึ้นแล้วมากูขึ้นแล้ว มา มามึงมากูบอกแล้วกูขึ้นแล้วกูบอกแล้วใช่ไหมกูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นกับ Crazy Boy กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นกับ Crazy Boy เฮ้ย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 สู้ นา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  เฮ้เฮ้เฮ้ชาชาชา
เซิร์ฟวีได้ไหมพี่เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้
เออเองแม่งโคตรเก่งเลยอะเว้ยเออก็คืออันเนี้ยก็คือเราอ่ะตอนแรกเราเองชนะพี่หนึ่งตาใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วคราวเนี้ยพี่ชนะเองสองหนึ่งแล้วเองมาตีสองหนึ่งคราวเนี้ยแล้วตามเมื่อกี้พี่ชนะเป็นสามสองก็คือสรุปพี่ชนะไง
ครับ
เออแต่คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเนี่ยไม่ใช่ ไอ ดี หลักน้องเขานะครับใช่ไหมนี่ไม่ใช่ ไอ ดี หลักเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วเฮ้ยแล้วเป็นไงพี่พี่แบบพี่ยังพอไปวัดไปวาได้ป่าวะ
ได้พี่ได้
โอ้โห โอเคโอเคน้องอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์คุยกันในแชท
ครับ
เป็นไงครับทุกคนวันนี้ผมเหนื่อยมากผมพูดจริงๆฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจนะครับทั้งใน ที ที แล้วก็ วาย ที นะครับผมอ่า ก็ใครมีอะไรก็เม้นมาได้นะครับใครอยากแข่งกับผมนะครับ แอดมาเม้นมาแล้วช่วยกันแชร์นะครับเอาให้กว้างๆไปเลยเออผมอยากทำคอนเทนต์เนี่ยผมชอบมากๆก็จะมีสลับคอนเทนต์กันบ้างนะครับอย่าหายไปนะทุกคนต้องกลับมาดูผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้โหวันนี้ผมสนุกมากเลยอ่ะ ไว้ไปกันใหม่นะ